สวัสดีนะคะทุกคนนะคะน้องส้มเสริมสวยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังทำเชื่อมแกนอยู่นะคะ ของเล็กทูล่านะคะ เชื่อมแกนตัวนี้นะคะ เอาน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าๆเลยค่ะ100 ml นะคะ แล้วก็เอาเชื่อมแกนนะคะ10 ml ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาใส่ผมนะคะ แล้วก็หวีแบบนี้นะคะ เอากระมังรองไว้ก่อนนะคะ เอากระมังลูกเล็กๆรองไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เอานะคะ เชื่อมแกนนะคะ ใส่ที่ผมแล้วก็หวีแบบนี้เลยนะคะ ให้ครบ10 นาทีนะคะ เอาใส่ให้ทั่วนะคะ พอเราเชื่อมแกนนะคะ เริ่มแห้งนะคะ ก็ต้องเอาผมนะคะ ใส่ในน้ำนะคะ ในเชื่อมแกนต่อนะคะลองทำดูดิลูก เอาหวีวางก่อนนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำเชื่อมแกนนะคะรดที่ปุ่มเลยลูก ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ ใส่อย่างนั้นแหละให้ชุ่มเลยแล้วก็รดที่ใช่เลย รดอย่างนั้นแหละทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เปียกเลยค่ะ แล้วเอาถ้วยออกเลยลูกเอาถ้วยออก โอเค แล้วก็ถ้วยออกแล้วก็หวี หวีตั้งแต่โคนถึงปลาย นี่นะคะ วิธีทำเชื่อมแกนทำแบบนี้นะคะ เชื่อมแกนของเล็กทูล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ100 ml นะคะ เชื่อมแกนนะคะ10 ml นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาใส่ผมแล้วก็หวีนะคะ หวีด้วยหวีนะคะ หวีหางแบบนี้นะคะ หวีด้วยหวีหางที่ซี่ทีๆแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆหวีนะคะ หวีให้สุดปลายผมนะคะ หวีแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหัวนะคะ หวีให้ครบ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวพอครบ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะใส่นะคะ สปาเย็นนะคะ พอหวีครบ10 นาทีแล้วเดี๋ยวจะใส่สปาเย็นค่ะ ใส่สปาเย็นนะคะ สปาเย็นใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะ กดสปาเย็นนะคะ ใส่มือนะคะ แล้วขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็สางผมได้เลยนะคะ ผมเยอะก็คือใส่เยอะนะคะ ผมน้อยก็คือใส่น้อยนะคะ สปาเย็นนะคะ นี่นะคะ เชื่อมแกนนะคะ หวีแบบนี้เลยนะคะ หวีเชื่อมแกนแบบนี้นะคะ จนให้ครบนะคะ10 นาที พอครบ10 นาทีนะคะ ถึงจะใส่สปาเย็นนะคะ หวีให้สุดปลายผมนะคะ หวีช้าๆนะคะ ใช้หวีซี่ทีๆนะคะ แล้วก็หวีช้าๆ หวีให้สุดปลายผมเลยนะคะ หัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ จะเอาไปยืดนะคะ ยืดด้วยสูตรเจลนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ มีที่โคนมานะคะ ยาวมาแค่นี้นะคะแต่ที่ปลายนะคะ เป็นผมที่ลูกค้านะคะฟอกมานะคะ ที่ปลายผมนะคะ เป็นผมฟอกนะคะ แล้วเราจะมายืดนะคะ ด้วยยายืดนะคะ สูตรเจลนะคะ ของเล็กทูล่ากันนะคะ นี่นะคะหวีแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ผมเริ่มนุ่มแล้วนะคะ เริ่มนุ่มเริ่ม แข็งแรงแล้วนะคะ เชื่อมแกนนะคะ เชื่อมแกนนะคะ จะทำให้แกนผมชั้นในแข็งแรงนะคะ แล้วก็สปาเย็นนะคะ จะบำรุงนะคะ แกนผมชั้นนอกให้แข็งแรงนะคะ นี่เลยค่ะทำแบบนี้นะคะ เชื่อมแกนนะคะที่เป็นน้ำนะคะ จะทำให้แกนผมนะคะชั้นในนะคะที่ลูกค้าไปทำสีนะคะหรือว่าผ่านเคมีมาทุกชนิดนะคะ แกนผมนะคะจะอ่อนแอนะคะเสร็จนะคะก่อนที่เราจะทำเคมีทุกชนิดนะคะเรามาทำเชื่อมแกนกันนะคะให้แกนผมชั้นในนะคะแข็งแรงนะคะพอแกนผมชั้นในแข็งแรงนะคะเราจะได้ลงพาลูกค้านะคะผมลูกค้าไปทำเคมีได้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราทำแต่เชื่อมแกนนะคะเชื่อมแกนเบอร์1จะทำให้แกนผมชั้นในนะคะแข็งแรงสปานะคะเดี๋ยวจะใส่สปาเย็นนะคะของเล็กทูล่านะคะจะทำให้แกนผมนะคะชั้นนอกแข็งแรงแล้วก็ผมนุ่มขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะหวีนะคะ ก่อนที่จะถ่ายนะคะเมื่อกี้นะคะหวีมาแล้วนะคะ ครบ10 นาทีแล้วนะคะตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะกดสปาเย็นนะคะใส่แบบนี้นะคะขยี้ขยี้ค่ะขยี้ขยี้แล้วก็สางผมนะคะ สางให้ทั่วนะคะ สางให้ทั่วเราไม่ต้องไปเน้นนะคะที่ผมแข็งแรงนะคะใส่แค่พอผ่านๆนะคะจะมาเน้นนะคะตรงที่ผมอ่อนแอนะคะชั้นล่างนะคะ ที่ผมผ่านการฟอกนะคะผมที่โคนแข็งแรงนะคะ ใส่ได้นะคะที่โคนนะคะแต่เอาแค่พอผ่านๆนะคะ ใส่แค่พอผ่านๆนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่แล้วก็เดี๋ยวหวีนะคะหวีด้วยให้รู้สึกว่าผมนุ่มนะคะ หรือว่าเราจะหมักก่อนก็ได้นะคะหมักทิ้งเอาไว้เฉยๆนะคะสัก10 นาทีก็ได้นะคะก่อนที่จะเอาไปยืดนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปยืดนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปดัดนะคะ นี่นะคะทำแบบนี้นะคะสปาเย็นนะคะจะเน้นเฉพาะปลายอย่างเดียวนะคะไม่เน้นตรงที่โคนนะคะที่โคนผมแข็งแรงนะคะเราใส่ได้นะคะเราจะใส่แค่พอผ่านเท่านั้นนะคะ
นั่นคือฝั่งการทำงานครับผม
ใช่ครับ นี่นะคะ ทำตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะขยี้ขยี้นะคะสปาเย็นนะคะเอาใส่มือแล้วก็ขยี้ขยี้ก่อนนะคะแล้วก็มาสางนะคะ ใส่ลงไปอีกลูก ใส่ตรงที่ผมแห้งเสียนะคะ กดกดแล้วก็ขยี้ก่อนนะขยี้ขยี้ให้เป็นเนื้อครีมเดียวกันของฝ่ามือก่อนแล้วก็เอาสาง สางแบบนี้นะคะเสร็จนะคะทิ้งไว้นะคะ10 นาทีนะคะหรือว่าเราจะนวดให้รู้สึกว่าผมนุ่มแล้วก็เอาไปได้เลยนะคะหรือว่าจะทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะคะ10 นาทีเสร็จนะคะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ยายืดนะคะไม่ล้างเชื่อมแกนเบอร์1นะคะแล้วก็ไม่ล้างสปาเย็นด้วยนะคะเอาไปใส่ยายืดได้เลยค่ะวันนี้นะคะหัวนี้จะใช้นะคะยาสูตรนะคะยายืดสูตรเจลนะคะ บ๊ายบายค่ะน้องส้มเสริมสวยนะคะ